ป๊าด ตึกอีหยังคือมาใหญ่ คือมาใหญ่ คือมาสูงคักแท้ ตึกอีหยัง ตึกอีหยัง เบิ่ง เบิ่ง โอ้โห เมื่อกี้นี้เกือบใสแฮง ใหญ่ แล้วแบบอันนี้คือแบบใสมากเลยพี่ แบบเกือบวุบลงเลย โอ้โห มองลงไปยันพื้นข้างล่างอะ สวนอะ ในห้างแต่มีสวน
ว้าว
พี่ๆ คะ ทุกคน สวัสดีกับสวัสดี สบายดีพี่ๆ ทุกคนเด้อ มื้อนี้น้องนุ่นกะจะขึ้นไปอันข้างบนน่ะ ข้างบนที่มีแบบเป็นดาดฟ้าที่เป็นสวนน่ะ ในห้างแต่มีสวน ห้างที่ประเทศไทยอะมีสวนเด้อ อันนี้ก็เป็นจุดไฮไลท์หนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะให้เบิ่งข้างหลัง คือแบบขนลุกจั่งใดก็บ่ฮู้อะ เป็นหยังวะ คือขนลุก สวยงามแฮงพี่ๆ ลวดลายที่แบบ คนจะแบบจะมาชอบมาถ่ายรูปตรงนี้อะไรเงี้ย สวยงามแฮงเนาะ สวย ไป เดี๋ยวลงมาค่อยถ่ายรูปกันตรงนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นไปข้างบนก่อน มันอาจจะลึกลับนิดนึงนะคะ ทางขึ้น อยู่ตอนนี้น้องนุ่นอยู่ที่ตึกสยามสแควร์เด้อ กลับมาเป็นครั้งที่สองเนาะ คือได้ขึ้นมาเป็นครั้งที่สอง เนนหาอยากมา อยากมา อยากมาถ่ายรูปตรงที่มีตึกตรงที่มีแบบเมื่อกี้ที่น้องนุ่นถ่ายให้เมื่อกี้นี่แหละ อยากมาแฮงแท้ใด แต่ก็ยังบ่ได้มาจักเทื่อเนาะ เนนหาอยากมาถ่ายรูปตรงนี้แหละพี่ๆ อยากให้ ว้าย คือสูงแท้แม่ สิไห้เลยนี่ สูงแท้ โอ้โห มองลงไปยันพื้นข้างล่างอะ อันนี้คือแบบพื้นแบบข้างล่างเลยนะ ข้างล่างสุดน่ะ อันเนี้ย เป็นตาย้านคักนะ ข้างบนก็จะประมาณนี้ อันนี้คือชั้นที่ 5 เนาะ ถ้ามาถ่ายรูปก็มาถ่ายอยู่ชั้นที่ 5 เด้อ จะได้งาม ไป ขึ้นไปชั้น 6 กัน ว่ามีหยังแหน่ มาเที่ยวประเทศไทยบ่ต้องเมื่อยเนาะ มีบันไดเลื่อนขึ้น บ่เมื่อยเด้ บ่ได้ย่างตลอด ชั้น 7 ชั้น 7 ชั้น 7 สรุปอยู่ชั้นไหนกันแน่ โอ้ เนน เพิ่นต้องให้มาถ่ายจุดนี้เด้ บ่แม่นเด้ให้มาถ่ายชั้น 5 นี่ เพิ่นให้มาถ่ายตรงนี้ เนี่ยจะได้สวยเนี่ย มาถ่ายอยู่ที่ชั้น 7 เด้อ ถ้าเนนสิมา มา บ้า <laughs> เมื่อกี้นี้เกือบใสแฮง สิไห้ แล้วแบบอันนี้ก็แบบใสมากเลยพี่ แบบเกือบวุบลงเลย เกือบตก ไม่ต้องสิว่าเกือบตก มันใสแฮงอะ โอ๊ย เสียวเด้วะ มองลงไปหั่น ข้างบนนี่จะเป็นข้างบน หามองข้างล่าง โอ้โห เป็นไง เป็นไง แจ๋วเลยใช่ไหมล่ะ แนนคือสิย้านความสูงแฮงเนาะ เบิ่ง ใสใส สิบ่ให้ตกใจวาบจั่งใด ใสบักคัก ขึ้นค่ะ ชั้น 8 กัน น่าจะอยู่ชั้น 9 นะ สวนนั้นน่าจะอยู่ชั้น 9 คิดว่านะ ขึ้นมานี่ก็จะเป็นชั้น 9 เนาะ ก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย ก็จะเห็นวิวแบบนี้เลย แต่ก็ จ๊ะเอ๋ น่าจะขึ้นไปอีก หนูคิดว่านะ ไปลองนั่งตรงนี้ดีกว่า มาลองนั่งตรงนี้ อุ๊ย เห็นแบบวัยรุ่นเขาแบบมานั่งกันเยอะมากตรงเนี้ย มันหรือว่าแบบว่า มันเป็นสถานที่นั่งบ่ น่าจะแบบว่าเป็นสถานที่นั่งแต่ละคนนะ ของนักศึกษาหรือว่าใครก็ตามที่แบบมาเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย ไป ขึ้นไปสวนกัน อ๋อ นี่ก็จะเป็นลิฟต์ ขึ้นข้างบนกันพี่ ว้าว ตอนนี้ก็ขึ้นมาแล้วเรียบร้อย อ๋อ อันนี้ก็เป็นลิฟต์คือกัน น่าจะเป็นลิฟต์เหมือนกัน โอ้ กำลังฟีลกำลังดีเลย กำลังสวย พนักงานเขาก็จะเปิดให้เรานะคะ ขอบคุณค่ะ โอ้ อุ่น อุ่น แดดอุ่นแฮง เมื่อกี้ไปอันนั้น หนาวหนาว อีพ่ออีแม่เอ้ย สวนสาธารณะที่ประเทศไทย อยากให้พ่อแม่มาเห็นเด้ สวยงามแฮง โอ้ มันจะเป็น มองเห็นไอ้นั่นด้วย ตึกกรุงเทพมหานคร น้องนุ่นอยู่ตรงนู้นแหละ น้องนุ่นอยู่น่ะ ไปเบิ่งกระจกก่อน สิใสส่ำใด ไปเบิ่งตัวเอง ไปเช็คความสวยของตัวเองทีสิ โอ้ มื้อนี้ก็แต่งตัวก็จักว่าใดเนาะ แต่ก็ตามสไตล์ของน้องนุ่นนั่นแหละ น่ารักอยู่ งามอยู่ดอก งามบ่ ไปข้างนอกกัน ไปชมวิวกันพี่ๆ นุ่นก็บ่ได้รู้จักข้อมูลอิหยังหลายหลายดอก แต่ก็อยากมาถ่ายให้พี่น้องบ้านของบ้านเฮาเนาะ นั่นคือตึกใบหยกบ่ แม่นบ่พี่ๆ นั่นคือตึกใบหยกบ่ อยากให้พี่น้อง อยากให้น้องๆ อยากให้น้องของน้องนุ่น แล้วก็แบบอยากให้พี่น้องบ้านเฮาหั้นนะ พี่เขาพูดภาษาอะไร คือไม่เข้าใจ ไม่เข้าใจเลย โอ้โห ว้าว โอ้โห สวยแฮง ออนซอนแฮงแฮงเนาะ มาเห็นจุดนี้ บ่อยากสิเว้าเลย โคตรออนซอนเลยแหละ เห็นยันถนนนะ มันจะเป็นทางด่วนเด้นะ น่าจะเป็นทางด่วน โอ้ นี่คือแบบขึ้นมาตรงเนี้ย เหมือนอยู่สูงหั้นนะ แบบมองเห็นวิวกรุงเทพหลายหลาย จนเห็นฮอดอันนั้นหยังนะ เขาเรียกว่าปทุมวัน แม่นบ่ กว้างแฮงเนาะ กรุงเทพนี่ก็บ่ได้ธรรมดาเด้อ อันนั้นนะ แบบเวลาเส้นทางอะนะ ลงโคลงเคงอิหยังก็บ่ฮู้ โอ้ ออนซอนแฮงเลยพี่ วิวนี่ ป๊าด ตึกอีหยังคือมาใหญ่ คือมาใหญ่ คือมาสูงคักแท้ ตึกอีหยัง ตึกอีหยัง เบิ่ง เบิ่ง ตึกอีหยัง ป๊าดโธ่ แบบเบิ่งไปเบิ่งมาก็คืออยู่ในแบบต่างประเทศเนาะ ประเทศฝรั่ง ประเทศ ตึกที่เพิ่นสร้างนี่นะ แบบเวลาตึกเพิ่นสร้างตึกอิหยังจั่งซี้นะ เบิ่งไปเบิ่งมาก็คือแบบอยู่ประเทศยุโรป ฝรั่งอะไรอย่างเงี้ย อยู่ต่างประเทศอะไรอย่างเงี้ยเนาะ โอ้ ใหญ่แฮง ไกลก็ไกล กว้างแฮงนี่เด้ บ่ได้ธรรมดาเด้ ไปๆ มาทางนี้ ทางนี้ก็จะเป็นตึกอันนั้นเนาะ แถวตรงที่หนูอยู่อะ จำได้อยู่ ตรงเนี้ย จำได้อยู่ เห็นตึกกรุงเทพมหานคร เฮ้ย ตึกนั้นก็มีชั้นดาดฟ้าเด้ แต่ก็บ่สูงปานใดเนาะ ບໍ່ສູງສ່ຳໂຕນີ້ ບໍ່ສູງສ່ຳຕຶກສະຫຍາມສະແຄວ. ຕຶກສະຫຍາມສະແຄວນີ້ສູງໆ. ໄປ ມາເບິ່ງວິວທາງນີ້. อ๋อ พี่เขาทำความสะอาดกัน โอ้ ไม่น่าแบบหญ้าถึงแบบสะอาดเลย อ๋อ ต้องเด็ดใบมันออก โอ้โห หันมาทางนี้ก็อลังการแฮง ອີ່ພໍ່ອີ່ແມ່ເອີຍ. ຢາກໃຫ້ອີ່ພໍ່ຂ້ອຍເດ້ເນາະ ພໍ່ຂ້ອຍ ເວລາໂທຫາພໍ່ເທື່ອໃດ ໂອ້ຍ ເປັນໃດພໍ່ ຫຼໍ່ຢູ່ບໍ່ວ່າຊັ້ນ ພີ່ໆ ຊິມີເມຍນ້ອຍບໍ່ວະ? ຫາຍເດດອກ ຖ້າມີນະ. ໂອ້ ພໍ່ເອີຍ ຢາກໃຫ້ເຈົ້າມາເຫັນເດ້. ອະລັງການແຮງອີ່ຫຼີເດ້ ອະລັງການສຸດໆເລີຍ. ເສັ້ນທາງລົດໄຟຟ້າເດ້ນະ. ໂອ້ຍ ພໍ່ຂ້ອຍຍັງບໍ່ເຄີຍເຫັນເສັ້ນທາງລົດໄຟຟ້າເນາະ. ໄປຢູ່ ນ້ອງນຸ່ນຢູ່ປະເທດລາວອະ ແຄ່ເຫັນແບບ ແຄ່ເຫັນລາງລົດໄຟຟ້ານີ້ກໍດີໃຈ ດີໃຈ ຖ່າຍຮູບເອົາແທ້ເອົາວ່າ. ແຕ່ມາຢູ່ປະເທດໄທ ໄດ້ມາສຳຜັດໂດຍຕົວຈິງ ຄືແບບເປັນບຸນອີ່ຫຼີເດ້ ເປັນບຸນແທ້ບຸນວ່າ. ເວົ້າສ່ຳໃດ ເວົ້າສ່ຳໃດ ແບບເວົ້າສ່ຳໃດມັນກໍບໍ່ສຸດເນາະ ຢູ່ປະເທດໄທຫັ້ນນະ. ມັນມີສິ່ງທີ່ແບບອະລັງການຫຼາຍຫຼາຍ. ໄປ ເຮົາມາທາງນີ້ກັນພີ່ໆ. ໂອ້ ນັ້ນກໍຈະເປັນຕຶກໃບຢົກ ຕຶກໃບຢົກ ແມ່ນບໍ່? ໜ້າຈະແມ່ນ. ບໍ່ເຄີຍໄປຈັກເທື່ອເລີຍ ຕຶກໃບຢົກ. พี่ๆ เหมือนแบบนู่นแบบ คนกลุ่มนั้นเขาแบบไม่มีเสียงอะ เขาพูดแบบแปลกๆ อะ แบบใช้มือพูดอะไรอย่างเงี้ย ก็เลยงงว่าแบบ เห็นหลายหลายครั้งแหละ แบบเห็นหลายคนมากที่เป็นแบบเนี้ย ເຫັນຄົນຈີນຊັ້ນດອກ. ກໍຈະປະມານນີ້. ຕອນນີ້ກໍບໍ່ມີຄົນ ຕອນນີ້ກໍບໍ່ຄ່ອຍມີຄົນປານໃດເນາະຈ້າພີ່ໆ ແຕ່ວ່າຕອນເຢັນນູ້ນຄົນກໍຊິຫຼາຍເນາະ ມານັ່ງຫຼິ້ນ ມານັ່ງຊົມກັນ. ເປັນຈຸດໄຮໄລເລີຍເດ້ນີ້.
งามเนาะ น้องนุ่นบ่มีไผจับกล้องให้อะเนาะ ความจริงน้องนุ่นก็อยากถ่ายตัวเองนะ จริงๆ แต่บ่มีไผจับกล้องให้ แต่ก็บ่เป็นหยัง ช่างมันดอก ถ่ายวิวก็ได้วะ คลิปนี้น้องนุ่นก็สิจบไว้เพียงเท่านี้เด้อจ้า ถ้าไผอยากมาก็มาได้เด้อ ตรงนี้ก็มาถ่ายรูป ก็มันจะเป็นจุดไฮไลท์ได้เด้อ เห็นวิวยันปทุมวันอะ วิวสูงมาก คลิปนี้น้องนุ่นก็สิจบไว้เพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม และฝากเป็นกำลังใจให้น้องนุ่นหน่อยเด้อ ฝากกดสนับสนุนน้องนุ่นด้วยการบ่กดข้ามโฆษณาเด้อจ้า ไปแล้วเด้อ สำดีหลาย สำบายดี มาเสียงสองแล้ววันนี้ แดดก็แฮงๆ บ่ได้ใส่เสื้อแขนยาวมา บ๊ายบายทุกคน